Ja, men det går för man.
ทุกคนเบิ่ง บรรยากาศคือฝนจะตกบ่
Man vänjer sig till något sånt.
เบิ่งดอกอันนี้ก็ อ่าร่วงโรยแล้วนะคะ สีก็จะซีดๆนะคะ เบิ่งนะ นั่นแหละ ทุกคนดอกอันนี้เขาเอาไปเฮ็ดน้ำซับด้วยค่ะเนี่ย กินได้นะคะ <laughs> วันนี้เพื่อนบ้านก็จะมาตัดอ่าหญ้าให้นะคะ ทุกคนดอกไม้ อันนี้นะก็บานแล้วหนึ่งดอกนะคะ ดูค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะนี่
Ja, jag tänkte, ja det var när vi åkte så det är ingen skillnad nu.
<laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมดอกไม้ทั้งคน ทุกคนช่วงนี้เป็นยังไง ม่วนบ่ดราม่ามาดามบ้านนอกม่วนบ่จ้า <laughs> ดราม่ากับครูต้วย <laughs> ทุกคนเบิ่งดอกอันนี้ด้วยล่ะ แต่ว่ากะ เบิ่งค่ะ สวยบ่สวยบ่คะ แมงภูมาตอมนะคะ ทุกคน ช่วงนี้มาดามบ้านนอกก็จะมีดราม่าจากครูต้วยอะค่ะ ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าช่วงนี้นะก็จะ happy กับ อ่า หุ่นพุ่งกระฉูดทุกวันเลย ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป <laughs> เป็นยังไงคะ บรรยากาศทุกคนจะตกนี่แหละค่ะ เมื่อนี้ขอจ้าก็เตรียมตัวไปทำงานบ่ายสองนะคะ ทุกคนหัวหน้าส่งข้อความมา ส่งข้อความมาหาข่อยตอนสิบโมงเช้านะคะ แล้วที่นี่พ่อใหญ่ไปทำงานก็ต้องโทรศัพท์บอกแล้วเราก็เลยได้เฮ็ดงานแค่สองชั่วโมงเอง เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะคะ ทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ